มษามหาเฮง ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แสดงว่าดวงชะตาของคุณดีดวงชะตามีดวงมหาเฮงค่ะ เมษานี้ดวงชะตาของคุณต้องบอกเลยเฮงยืนหนึ่งนะ จะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายราบรื่นรุ่งเรืองเรียบร้อยร่ำรวยอ่ะ นะ ดวงชะตาของคุณจะดีมากๆในรอบด้านนะหากทำงานมีโอกาสเลื่อนขั้นและตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าทำดีมีคนเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถมีโอกาสได้โปรโมทเลื่อนขั้นหากคุณทำงานประจำนะคะหรือว่าหางานประจำอยู่นะหากคุณหางานอยู่มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้งานที่ดีกว่าเดิม หากคุณทำธุรกิจต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเยวาตานาเบะโกะนะมีโอกาสว่าจะเป็นที่รักของลูกค้ามีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะเด่นดังมีโอกาสเหลือเกินว่า ลูกค้าลูกหาจะรักมีโอกาสเหลือเกินว่าธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์และก็ร่ำรวยด้วยเออ หากไปในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยว่าเมษานี้เงินจะไหลกองทองจะไหลมาเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีโอกาสที่จะร่ำรวยรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยบุญรวยบารมีรวยกุศลผลบุญนะรวยชื่อเสียงรวยโชครวยลาภรวยความสำเร็จเออนะ หากเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าเสน่หาจะมาแรงนะเฮงยืนหนึ่งนั่นหมายความว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีคนชื่นคนชอบคนนิยมชมชอบในตัวคุณค่อนข้างมากอาจจะมีคนเข้ามาจีบหรือถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าผู้ที่จะได้รับชัยชนะก็คือคุณ ดวงชะตาโดดเด่นมากๆเฮงยืนหนึ่งโดดเด่นในเรื่องของความ สำเร็จความสมหวังนะคะแล้วก็เป็นไปดังใจนั่นหมายความว่าในเมษานี้คุณจะมีข่าวดีจะมีโชคดีจะมีเซอร์ไพรส์มีสิ่งดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะ ใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยืนยันว่าคุณเฮงยืนหนึ่ง